ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ เอ่อ Princess-Gaming Channel นะคะ ก็เป็นนัก cast เกมใหม่นะคะ จะเรียกว่านัก cast เกมหรือเปล่า ว่าเพิ่ง cast เกมในเกมแรกนะคะ จุดประสงค์ที่ต้องการ cast เพราะว่าเราเป็นคนพูดมาก อยากแบบว่าให้คนรับฟังเรา ก็นี่คือเกม Minecraft หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง นะคะ เป็น Minecraft Server เวทมนต์ ก็ชื่อว่า Mushroom Server ก็สามารถดาวน์โหลดตัวเกมได้ที่เว็บของ Mushroom Server นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็มันจะเป็นเซิร์ฟเวอร์มนที่โอเค เซิร์ฟเวอร์หนึ่ง ก็อาจจะเป็นเซิร์ฟเวอร์เดียวของประเทศไทย หรือว่าเซิร์ฟเวอร์ไหนๆก็ได้นะ ก็เราไม่ได้มี anti เซิร์ฟเวอร์ไม่มนต์อื่นนะ ก็เซิร์ฟเวอร์นี้ก็เราอยากจะทุ่มเทกับมันตลอด ก็ฝากเนื้อฝากตัวเซิร์ฟเวอร์นี้ด้วยนะคะ ก็เซิร์ฟเวอร์วันนี้มันก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็มีเวทมนต์มี spell ให้ นี่ มี spell ให้ โอ้ ใครใช้ spell สวัสดี นาซา นาซาซื้อ spell นี่ผู้ทดลองของเรา ซื้อ spell อ่า ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์เวทมนต์ อืม เราจะใช้อะไรดีอะ Blink แล้วกันนะ Blink หนึ่งสองสาม ก็ Blink ก็คือเหมือนกับเกมทั่วไปอะค่ะ ก็จะมี Blink ก็ทำไมเราทำอะไรเนี่ย ก็จะบอกว่า ก็มาเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้กันเยอะๆนะ มันก็มีเหมือนเซิร์ฟเวอร์ทั่วไปแหละ แต่ว่าเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์เวทมนต์ ก็ฝากเนื้อฝากตัวอีกรอบนะคะ ก็วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ